พลอากาศเอกพันธ์ภักดีพัฒนกุลผู้บัญชาการทหารอากาศเปิดเผยถึงการพิจารณาจัดหาเครื่องบินขับไล่โจมตีฝูงใหม่ทดแทนของเดิมที่จะปลดประจำการภายหลังเดินทางไปยังบริษัทผู้ผลิตได้แก่บริษัทซาบที่ประเทศสวีเดนและบริษัทล็อกฮีดมาร์ตินที่สหรัฐอเมริกาช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยขั้นตอนต่อไปคือการทำเวิร์กช็อปซึ่งการเยือนทั้งสองประเทศได้ข้อมูลเกือบสมบูรณ์แล้วแต่ไม่ได้ปิดกั้นว่าใครจะมีข้อเสนอที่ดีให้กับทางทอ.ทางทอ.ก็ทำการพิจารณาอย่างหนักหนาสาหัสเพราะโอกาสของทอ.ไม่ได้มีบ่อยในการใช้งบประมาณที่มีมูลค่าสูงให้เกิดความคุ้มค่ารอบคอบที่สุดเกิดประโยชน์สูงสุดเพราะเป็นเงินภาษีของประชาชนถึงแม้วันที่จะแถลงข่าวก็อาจจะไม่สรุปว่าจะเลือกแบบใดจะเปิดโอกาสจนกว่าจะตั้งคณะกรรมการพิจารณาคัดเลือกแบบขึ้นมาโดยนำเอกสารทั้งหมดที่เป็นทางการมาพิจารณาเพราะการไปตกลงเป็นเรื่องผลการประชุมอาจจะไม่สามารถนำมาประกอบการพิจารณาได้เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบที่สุดส่วนการวางสมดุลระหว่างการตอบแทนด้านเศรษฐกิจหรือ Offset Policy ที่เป็นนโยบายของรัฐบาลกับการให้สิทธิประโยชน์การทหารพลอากาศเอกพันธ์ภักดีย้ำว่าทุกอย่างทำตามนโยบายของรัฐบาลเรื่อง Offset Policy และเรื่องความเหมาะสมที่สุดที่เข้ากันได้กับทอ.จากนี้ต่อไป 30-40 ปีเรื่องการ balance ก็ต้องพิจารณาทุกอย่างมีน้ำหนักคะแนนหมดสุดท้ายสิ่งที่เหมาะสมและจะอยู่คู่กับเราจะเกิดประโยชน์สูงสุดกับเราและไม่เกิดประโยชน์กับใครทั้งสิ้นเกิดประโยชน์กับกองทัพอากาศส่วนข้อกังวลว่าจะเกิดปัญหาการติดขัดในชั้นคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพรบงบประมาณปี 2568 ของสภาที่อาจไม่ผ่านการพิจารณาหรือไม่นั้นผบ.ทอ.ยืนยันว่าเราก็ทำตามหน้าที่สุดให้เกิดความไว้วางใจให้กรรมาธิการสภาไว้วางใจว่าเราจะได้ของที่คุ้มค่าที่สุดจากเหตุผลความจำเป็นที่เราได้ชี้แจงไปแล้วที่เราช้ามาพอสมควรแล้วถ้าช้ากว่านี้ก็จะเป็นเรื่องที่น่ากังวลแต่เราก็มีความพร้อมว่าเราได้เตรียมการอะไรที่ดีที่สุดหรือยังเพื่อนำไปใช้นำเสนอสำหรับการชี้แจงงบประมาณทอ.ปี 2568 ตนเองพร้อมกับเสทอ.และปลัดบัญชีทอ.ได้เตรียมพร้อมหลักฐานข้อมูลต่างๆไว้แล้ว